สวัสดีจ้า วันนี้มารีวิวกระสอบเสื้อยืดแขนยาวเด็กนะคะ งานเกรด A นะ ตัวนี้พี่มดว่าดูจาก เนื้อผ้านะคะ แล้วก็สภาพที่พนักงานรีวิวแล้ว อันนี้เป็นเกรดหัวผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นแท้ๆนะคะ กระสอบหนึ่งจะอยู่ที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่มดแบ่ง สี่ เซตค่ะ เซตละ สองพันสามร้อย บาทนะคะ สนใจก็โทรเลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด แปด สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด มีแค่ สี่ เซตนี้เท่านั้นค่ะ เพราะว่าพี่มดเอามาเทสเฉยๆนะคะ แล้วก็ยังไม่มีกระสอบต่อไป ตามหลังเข้ามานะคะ โอเคค่ะ หรือว่าเดี๋ยวนะคะ ถ้าเกิดโทร ศูนย์ แปด สาม ไม่ว่างนะคะ ก็เป็น ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ค่ะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช tul to hand นะคะ ที่ Facebook เนี่ยเราจะดูตัวอย่างได้เยอะกว่าทาง ไลน์ แล้วก็ทางโทรศัพท์นะคะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า อ๋อ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของโรงเกลือบางบอนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า